เดี๋ยวเรามา test ระยะผาเบิ่งนะครับนะประมาณ3เมตรนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกับลูกดอกออกแบบมาใหม่ครับผมมีบากความใส่ลูกง่ายครับตัวนี้ วิธีใส่ก็ง่ายๆเลยครับนิ้วเดียวก็ใส่ได้เดี๋ยวเรามา test เบิ่งกับระยะบ่ฮู้ไปเลย โอ้ไปทางนั้นเนาะบาด ระยะโอ้ บ่ต่ำกว่า3เมตรครับผม โอ้ยางกินง่ายพร้อมกัน นะครับไก่นิ่มๆบ่ลั่นนะครับ ก็ปลดเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน โอ้ระยะ ประมาณ5เมตรนี่นะครับนี่ มาเบิ่ง ระยะประมาณ3เมตรครับผม
ระยะกะ
ไก่ บ่ฮู้ว่าไก่วันใดเลี้ยงขาวกับขาวขาวอยู่ครับผม โอเค แน่นอนครับผมแน่นอน นะฝากไว้นะครับผม งานผาสั่นตอกใกล้สิฮอดฤดูแล้วนะครับตัวนี้ก็1,800 บาทครับผมแต่เก็บปลายทางก็บวกอีก100ฝากไว้นำนะครับแถมไปให้3ลูกนะครับ งานตัวนี้ เป็นงานลูกดอกยังกันหนูหลุดพร้อมนะครับนี่ผู้ใดสนใจก็สามารถมาทักมาสอบถามในครับผมสิมีบาก เวลาหนูมันล่มนะครับไอเวลาลูกดอกเขาล่มไป นะครับหนูมันสิออกมันสิไหลมาเรื่อยๆนะมันก็สิมาส้นอยู่หม่องนี้นะเพื่อให้มันออกยากขึ้นนะครับตัวนี้ก็ เป็นประโยชน์สำหรับนั่นนะครับเวลาใส่ลูกนะครับเวลาใส่ลูกมันสิใส่ง่าย นะครับเวลาใส่ลูกใส่นิ้วเดียวก็ได้ครับผมนี่เกาะหม่องบากเลยแล้วก็ดันเข้านะครับง่ายๆเลย นะครับประมาณนี้ฝากไว้นะครับผม ตัวนี้สีแถมไป3ลูกนะครับเด้อสีแถมให้3ลูกไปเลยอย่าไปยิงลงคลองกับพ่อโอเคครับผมสวัสดีครับ